สวัสดีค่ะ มื้อนี้ เป็นมื้อสันวันดีค่ะพี่น้อง เราจะมีการถวายมหาสังฆทาน นะคะ ที่วัดศิริมงคลกลาง หรือว่าวัดบ้านทุ่ง ตำบลแดงหม้ออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี อันนี้คือถ่ายสัญลักษณ์ให้พี่น้องเบิ่งนะคะ วัดที่มีต้นตาล ที่สูงที่สุดแล้วก็อายุ ยาวนานกว่าหมู่ในละแวกนี้นะคะ เป็นร้อยร้อยปีนะคะ เป็นร้อยร้อยปี แล้วก็มีต้นบักม่วงนะคะ ต้นบักม่วงกล้วย ต้นบักม่วงกล้วย ที่มีอายุบ่ต่ำกว่าสองร้อยปีคือกันนะคะ นี่คือบริเวณวัด ศาลาการประเรียน พระอุโบสถ โอ้ย สวัสดีค่ะ อุตส่าห์ว่าก็แม่นมาซ่ากว่าเจ้าภาพ อุตส่าห์ว่ามาแต่เช้าล่ะเด้ค่ะนี่ โอ้ สวัสดีค่ะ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  โอ้ย พอดีเลยตอนนี้ โอ้ย รับบุญนุ่มมาถารับบุญก้อนหมูเลย แล้วก็จอดรถกันเลยเบิ่งบรรยากาศนี่ล่ะเพิ่นอันนี้ มอมเพิ่นตัดหญ้าหมู่บ้านนี่กลุ่มแม่ออกที่เพิ่นจำศีลเพิ่นก็มาทำความสะอาด ก่อนหน้านั้น
มาเปิดอัน วัดหูตาไห้
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ พอดีเลยค่ะหนูบอลขึ้นไปศาลาไปไปเอาบุญนำกัน ต้นเงินหนูก็เอามาอยู่หลังรถ
บ่
ค่ะ
บ่บักตาล
อันพ่อพ่อบัวบ่ไปจอดผุนจังห่ม
บ่เออ
จอดเลี่ยงกัน
ไปหาบนจอด
แม่นค่ะนั่นแหละค่ะต้นตาลเนี่ยยังว่าหนูไทย
หาบนจอด
นี่ต้นตาล กับต้นบักม่วง
มันบ่มีดอก
ค่ะ ต้นตาลนะคะนี่คือบริเวณตอนนี้คือญาติธรรมคุณแม่เพิ่นก็เดินทางมาฮอดแล้วนะคุณแม่ จากบ้านบุตรนะคะคุณแม่ดอกไม้นี่คุณแม่ดอกไม้พื้นผาคุณแม่ปราณี สิงสายแล้วก็คุณแม่อีหยังกับผู้หนึง เออคุณแม่ประไพชมพู่พื้นนะคะ เนี่ยเพิ่นมาฮอดมาถึงแล้ว กับโซเฟอร์เพิ่นโอ้นะคะเพิ่นมาเอาบุญแต่เช้า สิมาเตรียมเอาเชิญเลยค่ะ แม่นค่ะงองตัวถ้าว่ามาเอาบุญเนาะ เออนี่คือบริเวณโบสถ์นี่คือโบสถ์ ต้นมะม่วงแถวนี้นะคะ จะมีต้นมะม่วงโฮมมะม่วงร่มรื่นคือกันภายในวัดบรรทุงเฮา อ่าภายในวัดบรรทุง อันนี้คือพระอุโบสถ พระอุโบสถ พระอุโบสถของวัดบรรทุงเฮา ที่ สำหรับประกอบพิธีทางศาสนสถานนะคะบ่ว่าจะเป็นการพิธี ทอด กฐินนะคะทอดกฐิน แล้วก็ อุปสมบทนะคะคือบวชพระนี่แหละนี่คือพระอุโบสถ ซึ่งภายในพระอุโบสถของวัดบรรทงเฮานี่ก็จะมี พระพุทธรูปนะพระเจ้าใหญ่ ที่เป็น ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกหลานชาวบ้านทุ่ง ที่ศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะไปไสมาไส ลูกหลานได้ระลึกถึงนะคะจะอยู่ในพระอุโบสถ แต่ว่าพระอุโบสถ ของพี่น้องชาวบ้านทุ่งเฮานะคะ เพิ่น ภายในพระอุโบสถนะคะนี่คือประตูที่เห็นนะเนาะเพิ่นจะบ่ให้ผู้หญิงนะคะบ่ให้ผู้หญิง ได้เข้าก้าวข้าม แม่ประตูประตูเข้าไปภายในข้างในพระอุโบสถนะคะจะเข้าไปได้แต่ผู้ชาย ตอนนี้ พี่น้องเฮาทยอยกันมาหลายแล้วนะคะพี่น้องบรรพุทธเฮาทยอยกันมาแล้ว นะกำลังทยอยมา พี่น้องเบิ่งบริเวณวัดคุณต้นตาลสูงตระหง่านค่ะพี่น้อง สมัยแต่กี้แต่ก่อนแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ได้ยินเรื่องเล่าที่เพิ่นเว้ากันมาคือสิแม่นความจริงเพิ่นบอกว่าเปรตต้นเปรตนี่สูง สูงส่ำต้นตาลโอ้เป็นตาย้านคักเนาะถ้าว่าเปรตสูงส่ำต้นตาลต้นตาลต้นนี้มีความสูงนี่บ่ต่ำกว่าร้อยเมตรเด้พี่น้อง นะคะ จากระยะการที่ไปเบิ่งนะคะไปแนมเนี่ยจากระยะสองสามกิโลเมตรนี่ จะมองเห็นนะคะมองเห็นต้นตาลต้นนี้ด้วยกัน อันนี้จะเป็นกุฏิกุฏิเจ้าอาวาสวัดบ้านทุ่งเฮา วัดบ้านทุ่ง พี่น้องเฮามาแล้ว พี่น้องเฮามาแล้วพี่น้องเฮามาแล้วพี่น้องเฮา โอ้ยเบิ่งฝ่าวมาเพิ่นสิมาเอาบุญเพิ่นสิมากวาดทำกวาดศาลาการประเรียน โอ้ยพี่น้องมันบุญเฮาฮับเอาบุญกันนะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ อ่าหวัดดีสุขุสุคนค่ะโอ้ยมารับถ่าบุญหนูก็หัวก็มาหอดจอดรถก็เลยเก็บบรรยากาศก่อน <laughs> เกือเมนบ่ท่านตอนนี้หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะสาธุค่ะค่ะค่ะสาธุค่ะเออ
มาก่อนจังไหนเราเป็นเจ้าภาพ
จ้าแม่นค่ะ นี่ได้คลิปโอ้ยได้คลิปลงคลิปก่อนหมู่เลยนะคะ เป็นบุญอีหลีนะคะ คุณพ่อคุณแม่เฮา มากัน มากันแต่เช้า ตอนนี้เนาะ บรรยากาศพี่น้อง อ่าคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนละกันนะคะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ